ตัวอย่างที่ สิบแปด นะครับ จะบอกว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม ฟุต เส้นทแยงมุมยาวกว่าด้านกว้าง เจ็ด ฟุต เส้นรอบรูปยาวกี่ฟุตนะครับ อ่ะวาดรูปก่อนนะครับ ให้ด้านยาวเป็น x ให้ด้านกว้างเป็น x ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม ฟุต เส้นทแยงมุมยาวกว่าด้านกว้าง เจ็ด ฟุตนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสบอกว่า x กำลังสองบวก x บวกสามทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองได้นะครับ ทฤษฎีพีทานะ กลายเป็น x กำลังสองบวก x บวกสามกำลังสองเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัดทอนหน่อย x กำลังสองตัดหายนะครับ กลายเป็น x กำลังสองลบ แปด x ลบ สี่สิบ เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะเราแยก factor ไม่ได้ แต่เราสามารถหาค่า x ได้โดยใช้สูตรของเลขยกสมการกำลังสองคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับอ่ะแทนค่านะครับ ตอนนี้ x จะเท่ากับลบ b ก็คือลบของลบแปดบวกลบ root b กำลังสองคือหกสิบสี่ลบ สี่ เอ คือหนึ่ง c คือลบสี่สิบนะครับ ส่วนด้วย สอง เอ คือหนึ่งนะแปดบวกลบ root หกสิบสี่บวกหนึ่งร้อยหกสิบกลายเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ส่วนด้วยสองนะครับ เพราะฉะนั้นออกมาได้อะไรเอ่ย ออกมาก็จะคืออ่าสองตัดนะครับ กลายเป็นสี่บวกลบ root สองสองสี่มองเป็นอาจารย์ทอนเลขหน่อยสอง สอง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้าสิบหก ยี่สิบแปด สิบสี่นะครับ ก็คือมองเป็นสี่ root สิบสี่ได้ ตัดทอนออกมาเป็นสี่บวกลบสอง root สิบสี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้น เนื่องจากความยาวด้านต้องเป็นบวกเสมอ นั้นไม่เอาลบก็คือสี่บวกสอง root สิบสี่นั่นเอง นี่คือค่า x โจทย์ถามเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปคืออะไรก็คือ x บวก ด้านกว้างบวกกันกับด้านยาวนะครับเป็น สี่ เอ็กซ์ ฉะนั้นเส้นรอบรูปคือ สี่ เอ็กซ์ บวก หก นะ จะเท่ากับ สี่ คูณกับ สี่ บวก สอง รูทสิบสี่ นะครับ แล้วบวกกับ หก กลายเป็น สิบหก บวก แปด รูทสิบสี่ บวก หก นะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง บวก แปด รูทสิบสี่ นั่นเอง นั้นตอบข้อ ห้า นะครับผม อ่า นี่คือตัวอย่างที่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่าเดี๋ยวงง ลากแทนข้างนี้นะครับ